สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าว ก็มานั่งเอาข่าวคราวทั้งหลายทั้งปวง มาคุยให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน รายการบุญรวีตีข่าววันนี้ ก็ตรงกับวันอังคาร วันอังคารที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่ะเป็นรายการแบกดินครับรายการบุญรวีตีข่าวเอาข่าวมาตีแผ่ให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน ล้อมวงเข้ามามาฟังพิธีกรแบกดินให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง การบ้านการเมือง การบ้านการเมือง ถ้าเรามองตั้งแต่เริ่มต้นมาจะยุคไหนสมัยไหนก็แล้วแต่ มันเหมือนอะไรครับเหมือนหนังชีวิตของนักการเมือง คนที่เคยเป็นนักการเมืองเข้ามายิ่งใหญ่มากมายใหญ่โตตอนนี้ ก็ลงหลุมลงหลุมไปบ้างเข้าสู่เชิงตะกอนไปบ้างสี่คนหามสามคนแห่บั้นปลายชีวิต ไม่ค่อยได้สดใสเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยได้สดใสเท่าไหร่ ทุกคนก็ตามดูเรื่องของนายประยวย ประยวยจะเป็นยังไง ประยวยเหมือนกับหนัง พระเอกที่ชื่อประยวยเนี่ยจะตายตอนจบไหม หลายคนคิดว่าอาจจะตายตอนจบ มันไม่แน่ มันไม่แน่คนสร้างหนังเขาก็ต้องผูกเรื่อง ให้ตอนนี้เป็นพระเอก เป็นพระเอก ออกแจกเงินแจกเงินแจกเงินเหมือนก็เคยดูหนังโรบินฮูดไหมครับ ปล้นมาปล้นมาแล้วก็แจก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 นี่คือหนังโรบินฮูด แต่เดือนนี้ตอนเรื่องตอนนี้เรื่องนี้มันไม่ใช่มันหนังเรื่องประยวย เรื่องประยวยก็มีมีฉากที่แจกเงิน หลายคนถามว่าเฮ้ยบุญรวีถ้าเองเป็นผู้กำกับเนี่ยเองจะทำไง นะจะเขียนพล็อตเรื่องยังไงจะเขียนบทยังไง ผมบอกว่าเรื่องนี้มัน sad movie มันเป็นเรื่องเศร้า เป็นเรื่องเศร้าตอนจบเนี่ยจะให้พระเอกประสบชัยชนะขี่ม้าขาวชัยโยโหยไม่ได้ เดี๋ยวโดนกระป๋องลมปาหัวสุดท้าย พระเอกต้องตายตอนจบ จริงอยู่ทุกคนต้องตายตอนจบนี่พระเอกต้องตายตอนจบ เรื่องของการเมือง ในบ้านเราตอนนี้ มันตึงเครียด ในพรรครัฐบาลในพรรครัฐบาลซีกรัฐบาลก็เหมือนกัน ผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจเขาเรียกว่าซักฟอกมาแล้ว ผมพูดไว้วันก่อนถ้าใครดูคลิปอันก่อนของบุญรวีตีข่าวจะเห็นว่า เสร็จ หน้านาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพลอะไรก็แล้วแต่นี่เสร็จศึกซักฟอก ก็มากัดกันต่อทะเลาะกันต่อ เฮ้ยมึงหักหลังกูมึงแทงข้างหลังกูมึงไม่ยกมือให้กูทำไมเป็นอย่างนี้มึงไม่เชื่อฟังพรรคเออมึงเป็นยังไงมึงถึงหักหลังพรรคมึงไม่เชื่อกติกาของพรรคมึงไม่ทำตามกติกาของพรรคไม่ทำตามมติของพรรควุ่นวายขายปลาช่อนวุ่นวายมากกันมากกันจริงๆผมตะโกนถามว่าเฮ้ยเว้ย ทำไมไม่เกรงใจประชาชนบ้าง เกรงใจพี่น้องประชาชนตาดำดำหกสิบเจ็ดล้านคนที่เขารอความหวังจากพวกคุณ เพราะคุณเป็นฝ่ายบริหาร คุณทำให้เขามีงานทำได้ไหมวันเนี้ย ทุกคนตกงานกันหมด ตกงานกันหมด เอาแต่พร่ำเอาแต่ทะเลาะกัน มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงผมถึงนั่งปรึกษากันบอกว่าเฮ้ยทำไมบ้านเมืองมันถึงมาเป็นอย่างนี้ วันนี้มันเป็นอย่างนี้ มันเหมือนหนังจริงๆมันเหมือนภาพยนตร์มันเหมือนเหมือนก็เขียนบทขึ้นมา เขาบอกว่ามันเขียนบทมา เขียนตั้งแต่ปีห้าห้าหกเห็นไหม อ่ามีกลุ่มมวลชนมาเป่านกหวีดเสร็จก็มีเหมือนกับพระเอกขี่ม้าขาวลากรถถังลากปืนลากอะไรมาเฮ้ยมาเป็นพระเอกเออมาเป็นพระเอกแต่ตอนนี้ทำไปทำมาจะเป็นผู้ร้ายหรือพระเอกไม่รู้หนังมันแสดงไปใกล้จะจบแล้ว ใกล้จะจบแล้วฉะนั้นมันเหมือนหนังชีวิตต้องดูยาวๆต้องดูยาวๆทีนี้ ทีนี้ มันกลายเป็นฝันกลางฤดูร้อนของประยวยเขาหรือเปล่า เห็นคุยนักคุยหนา ว่า รัฐบาลนี้รัฐบวยนี้ จะเพิ่มขีดความสามารถขีดการแข่งขันลดระดับยกระดับคุณภาพชีวิตขยายสวัสดิการสิทธิต่างๆปรับปรุงสิ่งแวดล้อมนำพาประเทศไปสู่แนวหน้าในสายตาโลก เฮ้ยเว้ย <laughs> นำพาประเทศ ไปสู่แนวหน้าในสายตาโลก มันมีความเป็นไปได้ไหมเนี่ย เรามีความพร้อมหรือเปล่า แล้วก็บอกให้ทุกคนเนี่ย ก้าวข้าม กับดัก ไปพร้อมๆกัน พวกเราเนี่ยอยากจะไปพร้อมๆกันครับพี่ยุทธ ไอ้พี่ย้วยเราอยากจะไปพร้อมๆกัน ก็เห็นพี่ย้วยพร่ำมาเจ็ดปีแล้ว ถามว่าพร่ำมาเจ็ดปีเนี่ยมันสำเร็จกี่เปอร์เซ็นต์ มันสำเร็จกี่เปอร์เซ็นต์ว่าเจ็ดปีเนี่ย แพ้เวียดนาม กัมพูชาก็แพ้เวียดกัมพูชาเขาตอนเนี้ย ผมว่าแพ้กัมพูชา คนจนเพิ่มขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะนำพาประเทศไปสู่แนวหน้าของโลกเนี่ย ฝันไปเถอะ ผมเรียกว่าเป็นความฝันกลางฤดูร้อนก็แล้วกัน แล้วตอนนี้ ผู้คนเขาสงสัยกันมากมายก่ายกองว่าไอ้ที่เราเป็นพันธมิตรกับจีนเนี่ย ทำไมจะต้องเป็นอย่างนั้นทำไมเราไม่คบกับเขาทั่วโลกทั่วประเทศไอ้ทั่วโลก ทำไมเราไม่คบกับทุกประเทศทั่วโลกเพื่อเอาประโยชน์ไปเข้ามาเข้าบ้านเรา เราคบ สหรัฐอเมริกาเราคบยุโรปสหภาพยุโรปเราคบออสเตรเลีย รัฐบาลอาจจะบอกว่าเฮ้ยก็ครบทุกประเทศไง ผมก็เลยต้องย้อนถามว่า คุณครบทุกประเทศแล้วเขาตัด จี เอส พี เราทำไม เขาตัดสิทธิภาษีทางเราเราทำไม สหภาพยุโรปยี่สิบแปดประเทศ มีคนถึงห้าร้อยล้านคน มโหฬารบาลทึกครับ เป็นตลาดใหญ่ ใหญ่กว่าสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกามีประชากรสามร้อยล้านคน แต่ยุโรปเนี่ยมีประชากรถึงห้าร้อยล้านคนมันใหญ่โตบลเฮิมเทิม บลเริ่มเทิมถ้าเราส่งสินค้าไปขายส่งสินค้าไปขายสหรัฐส่งสินค้าไปขายยุโรป แน่นอนเหมือนเก่า พี่น้องประชาชนก็ได้งานทำโรงงานที่ตั้งในเมืองไทยส่งขายสินค้าเงินก็เข้า เงินก็เข้า จี พี ดี จี ดี พี เราก็ ก็ก็ไม่เสียหายอะไรมากมายมันติดลบน้อยลงน้อยลง แต่เวลานี้โรงงานมันมีแต่ปิดโรงงานปิดโรงงานย้ายออก ย้ายออกคนทำงานมีงานทำดีๆตกงานนั่งร้องห่มร้องไห้กอดคอกันร้องไห้เป็นภาพเมื่อปีที่แล้วฟังแล้วมันอดสูเหมือนกันในยิมนวนิยายเหมือนกันหนังที่ผมบอก เหมือนกับหนังชีวิตที่ผมบอกมันเป็นหนังการเมือง เราอยากจะดูตอนจบมันเป็นยังไงตอนจบล่ะผมรู้แล้ว รู้แล้วว่ามันจะต้องเป็นยังไง พระเอก จะขี่ม้าขาวชัยโยโหหิวหรือว่าพระเอกจะตายตอนจบ เพราะว่าเวลานี้เราเห็นบริบทเราเห็น บทต่างๆของ ของคุณประยุยเขาแล้ว เช่น ไปสู่ฮกกับจีน ในเส้นทางสายไหมจีน กองทัพซื้ออาวุธจากจีนซื้อรถถังจากจีนซื้อเรือดำน้ำจากจีน เอาจนได้ เอาจนได้ ผมตะโกนถามไว้ในรายการข่าวทะลุไมค์ว่าถ้าจีนเขามีความจริงใจกับเรา เวลานี้เอกอัครราชทูตจีนเนี่ย ประจำประเทศไทยอ่ะมันว่างมากี่เดือนแล้ว มันว่างจะร่วมปีแล้วมั้ง ยังไม่ส่งมาเลย ถ้าเขาจริงใจต่อเราเนี่ยเวลานี้ เราส่งข้าวไปขายเนี่ย แต่ก่อนเรามาที่หนึ่งก็รู้กันอยู่เวลานี้ไม่มีทางอินเดีย และก็ไอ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 เวียดนาม มันครองแชมป์นำหน้าเราเราส่งไปขายเวลานี้ตลาดเรามีที่ไหนอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ตลาดเรามีที่ไหนแอฟริกา เราตลาดแอฟริกาเราส่งไปขายแอฟริกาไปถามพ่อค้าข้าวสิ จีนมันก็ไปแข่งกับเรา มันตัดราคาเราครับ เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดมันตัดราคาเราเราสู้มันไม่ได้ ถามว่าทำไมไม่ส่งไปยุโรปอ่ะไม่ไม่ส่งไปอเมริกาเราส่งไม่ใช่ไม่ส่งส่งไปแต่เราเสียภาษีเสียภาษีศุลกากรมากกว่า มากกว่าประเทศเวียดนามที่เขาส่งข้าวไปขายในยุโรป ผมมีแฟนคลับมากมายบ่นกันมาเยอะแยะว่าพี่บุญรวี ผมเนี่ยอยากอุดหนุนของไทย ผมไปซื้อข้าวสารยี่สิบกิโลเนี่ย ถามดูซิมันกี่ยูโร ยี่สิบกิโลเนี่ยของไทย วางขายนิดเดียวแทบจะไม่มีขาย ของเวียดนามเกลื่อนเต็มไปหมดไม่ว่ากุ้งแห้งกะปิน้ำปลา หรือว่าซอสผงชูรสอะไรก็แล้วแต่เยอะแยะของครัวของเครื่องครัวของสมุนไพรอะไรเยอะแยะในตลาดแต่ก่อนเนี่ยเวียดนามสู้เราไม่ได้ ในตลาดต่างประเทศในยุโรปหรือในสหรัฐอเมริกาเนี่ย มาจากพี่น้องประชาชนชาวบ้านจากหมู่บ้าน จากหมู่บ้าน ของดีประจำตำบลที่เขาเรียกโอท็อปเต็มไปหมด ผมเนี่ยเป็นคนเดินทางไปต่างประเทศบ่อยไปที่ไหนผมเรียนให้ทราบว่าผมจะเข้าไชน่าทาวน์ไปดูของไทยดูแล้วก็ชื่นชมยินดีมีความภูมิใจว่าเฮ้ยพี่น้องกูไปรอดแล้วไปสบายแล้ว เสร็จแล้ว ถือปืนมายึดอำนาจหลังจากนั้นเข้าของก็หายไปจากชั้นที่วางของในซูเปอร์มาร์เก็ตในยุโรปหลายแห่งเนี่ยเขาชอบเมืองไทยเขามาเที่ยวเมืองไทยเขารักเมืองไทยเขาอุดหนุนของไทยหลังจากยึดอำนาจเมื่อปีสี่เก้าและเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เขาไม่ซื้อของไทย เขาตัดใจไม่ซื้อของไทย มันเกิดเหตุอย่างนี้เพราะบ้านเขาเขายึดถือในระบอบประชาธิปไตย สินค้าไทยไม่ว่าจะเป็นโอทองโอท็อปมันก็หายไปจากตลาด เราส่งไปขายก็ขายไม่ได้มันหายไปจากตลาดกลายเป็นของเวียดนามมาวาง แฟนคลับ เอฟ ซี ผมบอก พี่ผมจะมาซื้อข้าวสารไทยแต่มันแพงกว่าข้าวสารเวียดนามนะ ผมยอมรับผมเชื่อว่าแพงมันแพงจริงๆเพราะภาษีมันต่างกัน เขาส่งไปเขาไม่เสียภาษีแต่เราส่งเราเสียภาษี แล้วโรงงานที่ไหนมันบ้าจะมาตั้งในเมืองไทย ผมถึงตะโกนบอกคุณประยุทธ์คุณประยุยอะไรเนี่ยคุณประยุทธ์นะบอกว่า ผมเนี่ยมีความ เห็นและก็มีความสนับสนุนถามว่าสนับสนุนไหมสนับสนุนอยากให้เศรษฐกิจมันฟื้นพี่น้องเราจะโชคดี อยากให้นิคมอุตสาหกรรมที่รัฐบาลตั้งใจให้ อี อี ซี หรือระเบียงเศรษฐกิจมันก้าวหน้าเติบโต แต่ทุกวันนี้เห็นมีแต่ราคาคุยครับ มีแต่ราคาคุย มีโรงงานนู้นโรงงานนี้ห้าร้อยโรงงานมีเงินจะมาลงทุน สองสามหมื่นล้านบาทนู่นนี่นั่นแต่วันนี้มีอะไร มีอะไร ถ้ามันมีโรงงานมาจริงพี่น้องคนไทยก็ต้องมีงานทำ มีงานทำเท่าไหร่ ตอนที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเข้ามาใหม่ๆอยากจะ show off อยากจะโชว์ power บอกว่าผมจะทำให้พี่น้องคนไทยเนี่ยมีงานทำถึงล้านตำแหน่งเขาก็เลยจัดงาน จัดงานเอ Job Expo ขึ้นที่บางนา ผมไปยืนดูโอ้โหผู้คนมากมายนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่จบใหม่ๆนะปีที่แล้วก็ปีนี้จบใหม่ไปสมัครงานกันมากมายผมก็ดีใจเลยว่าไอ้เอ้ยมันเก่งเว้ยแฮง แฮงเก่งเว้ยไอ้เฮงเก่งเว้ย สุชาติเก่งเว้ยเออผมก็ชื่นชมมันนะบอกมันเก่งมันเก่งมันจัดไอ้ไอ้ไอ้ Job Expo โอ้โหลูกหลานจะได้มีงานทำ ชื่นใจผมก็เชื่ออย่างนั้นไว้วางฝีมืออย่างนั้นจริงๆแล้วอยู่มาวันหนึ่งผมก็ตามไปดูงานที่เขาสมัครกันไว้มีโรงงานโรงงานนี้โรงงานนี้เขาจดไว้ผมก็ไปเยี่ยมโรงงานเขาไปถามเป็นยังไงรับไปกี่คน เขาบอกเขามีแบบฟอร์มรับไว้เยอะมันมีตำแหน่งผู้จัดการผลิตผู้จัดการฝ่ายตลาดพนักงานนู่นนี่นั่น ประกาศรับไปเปิดเปิดแผงเปิด ร่วมงานกับเขาละประกาศรับเสร็จแล้วก็ แล้วรับมาเท่าไหร่เขาบอกไม่ได้รับมาเลยอ้าวทำไมล่ะ เขาบอกตำแหน่งงานมันมี ตำแหน่งงานมันมีผู้จัดการฝ่ายผลิต นะผู้จัดการฝ่ายตลาดพนักงานฝ่ายผลิตหัวหน้าแผนกนู้นนี้นั้นมันมี เอ้าแล้วทำไม ไม่มีงานให้ทำเขาบอกผมจะรับมาได้ยังไงมันไม่มีงานให้ทำเอาถามทำไมคุณไม่ผลิตแล้วผลิตไปขายที่ไหนนะไปขายดาวอังคารเหรอหรือไปขายโลกพระจันทร์ เขาตอกหน้าผมผมหงายผึ่งเลยครับ หงายผึ่งผมบอกโอ้จริงสิ ขายได้ดาวอังคารคุณไปได้ไหม โลกพระจันทร์ไปได้ไหม แล้วไปขายในสหภาพยุโรปเนี่ยพี่บุญรวีผมจะไปสู้โรงงานที่เขาอยู่ในในเวียดนามได้ไหม ของชิ้นเดียวกันของสินค้าประเภทเดียวกัน แล้วส่งไปขายที่เดียวกันแต่ราคามันแพงกว่าเขาอะ มีใครเขาจะบ้ามาซื้อของเรา นี่คือความบกพร่อง นี่คือฤทธิเดชจากเกิดจากการยึดอำนาจแล้วมันทำให้บ้านเมืองย่อยยับไปหมดครับ ย่อยยับไปหมดมันก็เป็นที่มาของผู้คนที่ไม่มีงานทำเขาอภิปรายในสภาหลายข้อ มันเป็นที่น่าฉงนสนเท่ที่พลเอกประยุทธ์ สั่งให้ รองนายกให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน สั่งให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคุณสุพัฒน์พงษ์เนี่ย ไอ้สุพัฒน์พงษ์เนี่ยออกมาชี้แจง เกี่ยวกับเรื่องของ ศึกอภิปรายการอับซักฟอกเนี่ย ว่าว่ารัฐบาลไม่ผิดรัฐบาลดีอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้น ผมก็สงสัยว่าเฮ้ยทำไมไม่ใช้รัฐมนตรีคลังอ่ะทำไมใช้รัฐมนตรีพลังงานเอาเหอะจะใช้ใครก็ใช้ไปเถอะแต่สิ่งที่ผมมานั่งดูเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยนะครับแปดข้อที่เขาสรุปมาเนี่ยนะครับ การฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทย การน่าเชื่อถือในสายตานานาชาติ ถามว่ามันน่าเชื่อถือตรงไหนเมื่อเราอยู่ใน อยู่ในการสืบทอดอำนาจเผด็จการจากการยึดอำนาจ ถามว่าเวลานี้เราเป็นประชาธิปไตยเนี่ย เราเป็นประชาธิปไตยใช่ไหม หลายท่านอาจจะบอกว่าใช่ หลายท่านอาจจะบอกว่าไม่ใช่ ประชาธิปไตยคืออำนาจมาจากประชาชนใช่ไหม ทุกคนตอบว่าใช่ อำนาจมาจากประชาชน รัฐบาลนี้อำนาจมาจากประชาชนไหม เขาบอกว่าส่วนหนึ่งมาจากประชาชนที่เลือกสสมาห้าร้อยคน แล้วไอ้สองร้อยห้าสิบละใครเลือกมาวุฒิสมาชิก สภาปรสิต เขาบอกว่าผู้ยึดอำนาจเลือกมา แล้วไอ้สองร้อยห้าสิบมีสิทธิ์เลือกนายกไหมมีสิทธิ์ มาจากประชาชนไหมไม่ใช่ มารวมกันเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบคน แล้วเจ็ดร้อยห้าสิบคนเนี่ยเขย่าเขย่าใครได้เสียงข้างมาก ก็ได้บริหารประเทศเป็นนายก เผอิญ เสียงมันออกมาห้าร้อยพอดี คนเขาก็เรียกกันในรัฐบาลห้าร้อย ผมไม่ใช่ว่ารัฐบาลไม่ใช่กล่าวหาคำพวกนี้มาบราฟรัฐบาลหรือมาตำหนิหรือมาดูถูกดูแคลน คะแนนมันออกมาห้าร้อยจริงๆสวรวมกับสส ผมก็บอกเฮ้ยมันลางดีนะโว้ยไอ้ห้าร้อยนี่ลางดีอย่าไปพูดมันลางร้าย ต้องบอกลางดีก่อน มันออกมาห้าร้อย ฉะนั้น ผมถึงบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันมาจากสวมากสวสองร้อยห้าสิบลงคะแนนเปี้ยเลยเต็มหมดเลยสองร้อยห้าสิบ แต่สสห้าร้อยคนเนี่ยส่วนหนึ่ง มาจากสส ที่เขาไปร่วมรัฐบาล ถามว่าพรรคข้างมากที่ได้เสียงมากที่สุดในการเลือกตั้งเมื่อยี่สิบสี่มีนาปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ยคือพรรคไหนคือพรรคเพื่อไทยใช่ไหม พรรคเพื่อไทยได้เสียงข้างมากจากประชาชน ฉะนั้นตามมารยาทหรือตามกติกา หรือตาม จรรยาบรรณก็แล้วแต่หรือจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ ที่ทั่วโลกกติกาทั่วโลกเขายึดถือปฏิบัติในเรื่องของประชาธิปไตยเขาต้องให้พรรคเสียงข้างมากจัดตั้งรัฐบาลใช่ไหม ใช่ไหมทุกคนบอกว่าใช่ ใช่ เพื่อไทยยังไม่ได้ขยับ พรรคพลังประชารัฐเป็นพรรคอันดับสองขยับเลยไปชวนภูมิใจไทยไปชวนประชาธิปัตย์ไปชวนชาติไทยพัฒนาไปชวนชาติพัฒนาไปชวนพรรคเล็กๆเอ้ามารวมกัน เสียงมันปริ่มน้ำไม่พอเฮ้ยกกต จัดสูตรพิสดารให้หน่อย ไอ้พรรคนั้นอ่ะมันซ่าเกินไปมันได้มาเยอะตั้งแปดสิบเจ็ดเสียงมายังไง เขาบอกมึงจะได้แค่สามคน ได้แท้ธนาธรได้ยายช่อได้ปิยบุตรสามคนมึงมาตั้งแปดสิบเจ็ดให้ตัดแม่งไปเจ็ดคนเหลือแปดสิบ เอามา เอามาไม่ต้องไปคำนึง เสียง ที่รัฐธรรมนูญกำหนดว่าจะต้องเป็นคะแนนพึงมีหารบวกลบคูณหารนะแล้วคะแนนพึงมีจะต้องได้ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ไอ้คนได้ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คะแนนเนี่ยเจ็ดคน เคลียร์แม่งทิ้งแม่น้ำเจ้าพระยาไปแล้วเอาคุณพี่ไพบูลย์มาเอาคุณพี่เต้มาเอาคุณพี่อภิเชษมาเอามาเป็นสสพวกนี้คะแนน เจ็ดหมื่นหนึ่ง ไหมไม่ถึงครับ สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น สามหมื่นกว่า สี่หมื่นกว่า นี่มันพิสดารอย่างนี้เขาหัวเราะกันทั้งโลก หัวเราะกันทั้งโลกที่มามันเป็นอย่างนี้ เมื่อที่มามาเป็นอย่างนี้ก็เลยเป็นรัฐบาลห้าร้อยยังไงล่ะ แล้วเสร็จแล้วอันนี้ข้อหนึ่งข้อสองความน่าเชื่อถือในนานาชาติ มันมีไหมล่ะมันไม่มีเพราะยึดอำนาจมาสืบทอดอำนาจมาการว่างงาน สุพัฒน์พงศ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานบอกว่าผู้อภิปรายหลายท่านบอกว่าผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ทำให้คนว่างงานสิบล้านคนแต่ตัวเลขจริงๆปรากฏออกมามีแค่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ประเทศอื่นในอาเซียนสูงกว่านี้ แสดงให้เห็นถึงความบอบช้ำที่ทั่วโลกมีแต่ประเทศไทยเราดีกว่า <laughs> มันดีได้ยังไงวะ คุณบอกคนว่างงานไม่มี มีน้อย ในสภาเขาบอกมีอย่างน้อยสิบคน ผมบอกไม่ใช่ คนไทยมีหกสิบเจ็ดล้านคนคนว่างงานเนี่ยอย่างน้อยเกือบสี่สิบล้าน สี่สิบกว่าล้านคนนะครับทำไมผมคิดอย่างนี้ ผมดูจากตัวเลขที่รัฐบาลแจกสตังค์ คนไม่ว่างงานเขามีทุนเขามีเงินจากงานเขาจะมารับเงินแจกทำไม บัตรคนจนสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยสิบสี่ล้านคน คนละ ห้าพันหกร้อย บาท ไอ้คนละครึ่งรัฐจ่ายครึ่งหนึ่งแอปเป๋าสตางค์อะนะร้านค้าจ่ายครึ่งหนึ่งอีกคนละ เจ็ดพัน บาทอีกสิบล้านคนกลุ่มอาชีพอิสระนี่ เจ็ดพัน บาทอีกหกล้านคนกลุ่มเกษตรกรแปดล้านคนคนละ สี่พัน บาท รวมกันเป็นเท่าไหร่ รวมกันเป็นเท่าไหร่แล้วยังมีไทยชนะอีกที่กำลังมางุ่มมางาหลาอยู่ตอนนี้ได้มั่งไม่ได้มั่งจะต้องโอ้โหเช่ารถมานั่งตากแดดตากลมเป็นลมเป็นแรงคุณตาคุณยาย <laughs> เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะมันดังไปทั่วโลก นะแล้วยังไอ้มาตราสามสิบสามที่กำลังทำกันอยู่วันนี้อีกหกล้านคนรวมกันเท่าไหร่ครับรวมกันเป็นสี่สิบสี่ล้านคน สี่สิบสี่ล้านคนถ้าเอาหกสิบเจ็ดล้านของประชากรทั้งหมดลบด้วยสี่สิบสี่ล้านจะเหลือเพียงยี่สิบสามล้านคน ยี่สิบสามล้านคนครับ เอาละคนรวยมีสักสิบล้าน คนมีสตังค์มีสักสิบล้านในหกสิบเจ็ดล้านเนี่ยคนมีสตังค์มีมีสิบล้านจะเหลืออีกสิบสี่ล้านซึ่งเขาไม่ได้เงินช่วยเหลือจากรัฐบาลหรือรัฐบวยของพลเอกประยุทธ์ ไม่ได้ครับ นี่คือข้อเท็จจริงที่บอกและมันจะบอกว่า ในสภาบอกว่าสิบล้านคนว่างงานผมว่าไม่จริง ถ้าสิบล้านคนว่างงานคุณก็แจกอีกสิบล้านคนคุณจะมาแจกทำไมตั้งสี่สิบสี่ล้านคน แล้วเดือนหน้ามันก็จะหมดแล้วมีนาคมหมดแล้วแล้วก็เมษาพฤษภามิถุนากินแกลบ กินแกลบกินแห้วกันเหรอ เรื่องนี้รัฐบาลต้องคิดคุณต้องหามาจ่ายเขาอีก ไหนๆคุณจะแจกก็แจกให้มันระเบิดเถิดเทิงไปเลย นะแจกไปเลยผมไม่ว่าผมไม่รังเกียจผมไม่ต่อว่าคุณในเรื่องแจกเงินเนี่ย พี่น้องประชาชนได้แต่คุณหาเงินเข้ามาบ้าง หาเงินเข้าคลังบ้างก็แล้วกัน เพราะเวลานี้พี่น้องประชาชนมันไม่มีงานทำจริงๆ แล้วอย่ามาแก้ตัวว่ามันตกงานแค่สิบล้านไม่ใช่ครับ ไอ้เรื่องเวลี่กู้นี่กู้จริงๆนะกู้จริงๆนะรัฐบาลนี้ทำให้หนี้ครัวเรือนสูงสุดใช่ครับ บางสำนักเศรษฐกิจเขาบอกหนี้ครัวเรือนถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า คุณมีเงินเดือน หนึ่งหมื่น บาทคุณต้องใช้หนี้ทั้งหมดเนี่ย เก้าพันสามร้อย บาทคุณเหลือใช้แค่เจ็ดร้อยบาทนี่ผมเปรียบเทียบให้ง่ายๆที่พูดกันในสภาบอกแบงค์จะล้มไม่ล้มมันกำไรตอนนี้ ไปดูรายงานเถอะกำไรแม่งทุกแบงค์ นะเพราะมันกินเงิน ค่าบริการนู่นบริการนี่ นะไอ้เรื่อง หนี้ศูนย์หนี้เสียมันก็มีแต่ยาก เวลานี้คุณจะไปกู้แบงค์ไม่มีทาง เศรษฐกิจพังอย่างนี้จะไปกู้อะไร เอส เอ็ม อี Micro เอส เอ็ม อี จะหาทุนที่ไหนมาทำรัฐบาลต้องคิดอย่างนี้ จะต้องหาทุนให้เขาไม่งานไม่เกิดคนไม่มีงานทำความเหลื่อมล้ำมันถึงบานทะโลกแล้วครับเต็มไปหมดผมถึงบอกว่านี่คือการเมืองการเมืองคือหนังชีวิตต้องดูกันยาวๆและถ้าดูมาครึ่งเรื่องค่อนเรื่อง มันสามารถพยากรณ์ได้ว่าไอ้หนังเรื่องนี้จบด้วยยังไงจบด้วยพระเอกตายตอนจบสู้ไม่ไหวตายตอนจบแน่ๆ เพราะบริหารบ้าบอคอแตกอย่างนี้ใช่ไหม ผมคิดอย่างนี้แต่ผมนั่งดูหนังเนี่ยหนังชีวิตหนังการเมืองชีวิตเนี่ยเรื่องเนี้ย นะ พระเอกชื่อประยวยจะตายตายตอนจบครับ นะจะตายยังไงไม่รู้ตอนจบกูไม่ไหวแล้วไม่ตายก็บ้าครับต้องเข้าโรงพยาบาลประสาทพญาไทหรือโรงพยาบาล นะบำรุงอะไรละบำรุงราษฎร์หรืออะไรก็แล้วแต่ต้องไปเช็คประสาทตรวจประสาทเอ่อตรวจประสาทเพราะทำท่าจะเป็นแพนิคหรือเปล่าไม่ทราบ มันเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ที่ผมพูดมาเนี่ยเอาสะดือกรองดูก็รู้ว่ามันเป็นความจริงไม่ต้องถึงกับสมองกรองดูแล้ว ภาพความจริงมันออกว่าคนมีกินไหมไม่มีกินมึงจะไปขอได้ไงแจกเงินไปตั้งสี่สิบล้าน สี่สิบล้านคนนี่คือ นี่คือตัวเลขนี่คือเหตุผลนี่คือคำตอบที่มันบอก มันบอกถึง การบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลชุดนี้ ไม่ต้องไปดูอื่นไกลดูว่าเขามีงานทำไหมดูการค้าขายยังไงคุณเดินเข้าไปตลาดที่ประยุทธ์เคยเดินเข้าไปตลาดไหม เดินที่จัดทัวร์นกขมิ้นแบบทักษิณเขาจัด นะ เมื่อวานนี้โทโทนี่แมวรู้จักโทนี่แมวไหม <laughs> สนทนาในคลับเฮาส์โอ้โหดังระเบิดเลยทัวร์นกขมิ้นเขาก็บอกเอ้ยไปทำอย่างนี้ไปพูดเรื่องตากใบสามสิบบาทรักษาทุกโรคพอมีคนถามเรื่องทักเรื่องอะไรเรื่องประยุทธ์เท่านั้นว่าทำไมเอ่อ เอ่อนักข่าวไปสัมภาษณ์ประยุทธ์พูดถึงทักษิณอารมณ์เสียพูดถึง <laughs> ยิ่งลักษณ์อารมณ์เสีย <laughs> เอาลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับ รายการบุญรวีตีข่าวสำหรับวันนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดบุญรวีตีข่าวกดติดตามกดกระดิ่งกราบขอบพระคุณจริงๆครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ